มากเลยนะฮะเชื่อว่าแน่อนาจีจีนะฮะ
อาณาจีจีโอเคนะในนะข้างนอกตรงนี้รู้สึกมันจะลำบากเหมือนแบบทำฟาร์มไม่สะดวกออยเราต้องทำประตูรั้ว อ่ะทำรั้วนะฮะวิธีการทำรั้วก็ เอา stick มานะครับแล้วก็วางแบบนี้ปุ๊บนะฮะเราก็จะได้รั้ว2อันแล้วเราก็เอามาล้อมรอบออยดูหลังให้เราด้วยแล้วกัน มันยิ่งกว่าลาส ซอมบี้ survival จริงๆ ดูหลังให้ด้วย
หลังเราได้เลยนี่เกิดดูหลังอยู่เกิด
ขอบคุณมากนะฮะช่วยได้เยอะ
ดูหลังดูหลังดูหลัง
ช่วยได้เยอะจริงๆช่วยได้เยอะมาก
เดี๋ยวดูไว้ให้เดี๋ยวดูไว้ให้
ประตูรั้วไม่พอ
ซอมบี้ไม่เกิดแล้วแหละซอมบี้ไม่เกิดแล้วแหละช่วยดิ
ทำเพิ่มแป๊บ มันกลัวเราแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
มันรู้แล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้ใครใหญ่
ใช่ใช่
ใครใหญ่
เราเอง
เออ
รู้แถวไหนแถวนี้ใครคุมรู้ไหมเออ เออ ปักทอดแป๊บเกอร์ใจเย็นๆระวังให้ดี
โอเค
เออไม่มาสักตัวดีมาก
อะไรนะ
ดูไว้ซะด้วยแถวนี้ใครเจ๋ง
อะไร อยู่ไหนอะแวะอยู่
เกิดอยู่ไหนอะ
<laughs> ปักทอดด้วยเรากำลังเข้าบ้านไปเอาไม้เพิ่ม เป็นประตูรั้วที่แบบ แมวมากอะ
เฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่งเว้ย จุ๊บ
เป็นประตูรั้วที่แบบ
จุ๊บ จุ๊บ
ประตู2ชั้นอะ
ตายแล้วฮะตัวหนึ่ง
เรียบร้อยยัง สเกลใช่ไหม
มาซอมบี้เฉย
โอ
เป็นแค่ซอมบี้ธรรมดาตัวหนึ่ง
้ โอ้โห
โอ้ฟ้าผ่า ระวังผ่าลง creeper นะเว้ย ตาไหลอ่ะ
หนีเข้าบ้านแล้ว เออโอ้
ว่าแต่เกอร์ บด ได้ยินเสียงแบบๆเหมือนจะเป็นเสียง
เฮ้ย เออกำลังถอยอยู่มันอยู่ตรงไหน
ใครไปตีมาล่ะคะ
ไม่ใช่มันกลัวน้ำไงแล้วมันก็
กลัวน้ำอ่ะเนี่ยเพิ่งรู้
ไม่ใช่ Enderman อ่ะกลัวน้ำ
เนี่ยว่า Enderman กลัวน้ำ
นั่นไง Enderman หายไปไหนละ นู่น Enderman teleport warp ไป warp มาสนุกเลยหายไปไหนแล้วไม่รู้ เออหายไปนู่นละเอ้ยมันแอบโดไม้เอ้ยนั่นไงเอ้า อ๋อ
อ๋อเห็นแล้วสนุกเลยนะ โอ้โหว้าวจริงๆเว้ย
เอฟเฟกต์ฝนหายไปไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ detail rain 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 default
สนุกเลย Enderman นี่สนุกเลยฮะโอ้โห
warp ไป warp มา
อ้าวแล้วมันถือดินของใครไปอ่ะ
ก็ใช่ไงก็บอกว่ามันโดของใครไปล่ะ
มันไม่ใช่เดลอาร์ซีผมแน่นอน
โอ้ยเมื่อกี้เราจะเข้าประตูนี้เราหาปุ่ม
เดเดเดเกอร์ Zombie หลังบ้านตัวหนึ่ง
อือฮะ
ไปเคลียร์ซิ Zombie หลังบ้าน
เดี๋ยวเราขอทำทางนี้แป๊บนึง
Enderman อยู่ไหนอะอยากมองหน้า Enderman มากเลย
นี่ฟาร์มหลังบ้านเราปลอดภัยแล้วทำฟาร์มได้อย่างปลอดภัยวงเล็บมั้ง
Enderman อยู่ไหน Enderman
มี Zombie อยู่หนึ่งตัว จะไปเรียกหามันทำไมแล้ว
ออง วิด Unify the swing line ช่างมัน
โอเคเรากำลังจะมาฆ่า Zombie ตัวนี้อะ ออยลองดูมุมสูงนะ เรียกเพื่อนไหม
ฮะ รอก่อน
เรียกเพื่อนไหม
ตียัง
ฆ่าแล้ว
ไหนเกอร์อยู่ไหน
ตายไปแล้วมันไม่เรียก
ไม่เห็นเรียกพวกเลย ก็มาแล้ว
ไหน
ทางขวา
ทางขวา
2 นาฬิกา
โอเค สมมติเราเอามือตี มาแล้วบอกด้วยนะ
ไม่เห็นสักตัว ไม่เห็นสักตัว
ไม่มี
ไม่เห็นเลยเกอร์
ทำไม feeling มันได้อย่างนี้เนี่ย ไม่มีอะไรนี่ใช่ไหม
วิ skeleton ชิปแปลงแล้ว
อยู่ไหน อ้าว ไปทำอะไรมันอยู่ไหน
อยู่ทาง หลังหน้าบ้านเราอะเดินมาทางหน้าบ้าน เดี๋ยวก็เจอ
แล้วออยอยู่ข้างบนออยยังตาย
โอ้ชิต
โอ้ย ออยเป็นไรเปล่า
ไม่
ตายนะจุดเกิดเลยกันเลยทีเดียวจริง เป็นอะไรที่ดีมากเลยออย
เกิ ดมาเดินไม่ถึง3 ก้าวฮะ ตาไหลแบบ
เกิดมา
ตาไหลขอแชร์นะฮะ
ไหนออย
ดาบอยู่ไหน
ระเบิดตรงไหนอะ
เกิดนะฮะ
ฮะ
จุดเกิดเดินมาข้างหน้านิดนึงอ่ะจะเดินไปเก็บของไง ที่เมื่อกี้ตกว่ะ
อ่าฮะ
ที่ไม่ได้มองทางไง
อ่าฮะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ รู้เรื่องเลยฮะ Zombie
ออยอยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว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 เดี๋ยวไปช่วย
Zombie
โอ้ยแมงมุมว้ย
Zombie ของมาไหนหมดวะของเจอของแล้วเจอของ แต่ของคืนแล้วจังหวะไหน เป็นใครไหนก็ไม่กลัวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตายยัง
ยัง
บู Zombie หนุกมากเลยปรับในโหมด hard เนี่ยเอาออยอยู่หายไปไหนอีกแล้ว
ก็อยู่สายล่ะ
ไม่รู้ตอนนี้เรากำลังจะไปปักอาณา ขยายอาณาเขตนะให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่
สองแป๊บเกอร์อยู่ใส
อยู่ตรงน้ำ infinity
เห็นแล้วเกอร์อาร์จ็อก
ได้ยินเสียง Zombie ข้างหลังเอ้ย
ไฟไบเดอร์
spider
Zombie อยู่นี่ มีวิลเลจด้วย เกอร์ฮะ
ฮะ
เห็นมีคนบอกว่า Zombie ชาวบ้านสามารถทำให้เป็นชาวบ้านได้จริงหรือเปล่าฮะ
จริงฮะแต่ก็อีกนานอะคือต้องใช้ Apple ทองอะไรประมาณนี้ไง
นะ
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้รวยอะไรกันขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ฆ่ามันไปก่อนเถอะนะฮะ
ว่าแต่คุณเกอร์ฮะ
ฮะ
ทำไมไม่ทำเตียงนอน save จุดเกิดฮะ
เออไปตัดขนแกะกันป่ะเออ
แกะหลังบ้านเต็มเลย
ไปตัดขนแกะกันป่ะล่ะ
ต้องตัดยังไงฮะฆ่ามันทิ้งเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะใช้ iron bar 2อันเออ แล้วก็ทำเป็นกรรไกรได้เดี๋ยวเราทำให้วิธีการทำกรรไกรนะฮะ วางเฉียงๆแบบนี้ หรือวางเฉียงๆแบบนี้ก็ได้
ชูสองนิ้วฮะ ชูสองนิ้วแล้วยืดออกไป
อ่าฮะ
กรรไกร
<laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงขอทำดินแป๊บ
กรรไกรขายผ้าไหมขายหนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ
ดัน2 บาท 50
คิคิ
ยัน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 
คิคิ คิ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 
ทำไมเออออยแต่ทำไมในหมวด hard เข้าโตเร็วมากเลยนะ
ก็ดีแล้ว
อ่ะทำขนมปัง
เหมือนว่าเสมือนว่าทำไมประตูมันแปลกๆไม่รู้ด้วยเกอร์ทำเหรอ
ใช่ก็ทางออกยังไม่ได้แก้อ่ะ
อ๋อ
เอาขนมปังคนละครึ่งไปแล้วไปหาแกะกันเนี่ย
ไอเราก็นึกว่า creeper มาบึ้มบ้าน
แล้วเมื่อกี้ creeper ระเบิดตรงไหนเป็นรู้ป่ะ
โน่น
ไกลใช่ไหม
ไกล
โอเค <laughs> รู้เรื่องเลยทีเดียว ไปหาแกะ หาแกะท่ามกลางสายฝนในยามกลางคืนมันเป็นอะไรที่แบบโคตรท้าทายโลกเลยจริง
หา เกอะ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 
ๆมีอะไร โอ้
รู้เรื่องเลยฮะ ผมว่าผมไม่น่าตายเลยเมื่อกี้ คือหน้าเกอร์จะจูบมันแล้วเมื่อกี้ ทำไมผมตายวะ ตาไหลแป๊บ เก็บดาบให้ผมยังฮะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บหมดแล้ว
ขอดาบอย่างเดียวพอฮะที่เหลือเกอร์เก็บก่อนก็ได้
โอเค อาดาบ มี
เฮ้ยรูอะไรอ่ะคุ้นๆ
เอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่แกะเหรอแล้วแกะอยู่ไหนอะ
เปิดรูแบบ
ฮะ
เปิดรูแบบ
รูใครทำอ่ะ อุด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 ให้ครบอย่าให้เหลือรูข้างล่างนะ อุดอุดอุดให้ตันให้หมดเออประมาณนั้นนะอ่าฮะ ซ่อมกันมันจะ feeling ดีตรงเนี้ยแหละว่าต้องมานั่งซ่อมรู creeper ระเบิด
กินหมดเดี๋ยวให้หยิบก็ได้
คนสร้างนี่มันก็คิดนะไอตัวเขียวๆเนี่ย โอ้ออยเจออีกตัวหนึ่ง
ไหน
เห็นตรงนั้นไหมอยู่ใกล้ๆวัวเลยเอ้ย
ตูด ตูดตูด
สู้เป็นเปล่า
ตูดตูดตูด
<laughs> โอเค
เกอร์แกะ
ไหน
เกอร์แกะ
ไหน
หลังเกอร์เนี่ย
เย้คลิกขวากึ๊บ ก็ไปหาอีกตัวหนึ่งเพราะมันต้องใช้ เนี่ยเพิ่งได้เตียงเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นไรนั้นคู่กับเตอร์
มันนอน
คู่กัน
โอ้
นอนไม่ได้นี่หว่า
แล้ววัวมันก็
เย้เค
ไปทำอะไรบน โอ้สเกล
มีแต่วัว ไหน
นู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นนู่นนู่น
ตะปาก
creeper
เออจ๋าสเกลก็ยิงเกอร์อยู่นะเชอช่วงวันนี้
นี่มันต้องอย่างนี้
ซอมบี้
อยู่ไหนกันอยู่ไหน
spider โอ้ shit เด็กเต็มเลยโอ้ซอมบี้
ซอมบี้เด็ก
the gang นี่วะ
โอ้โหโอเค
โอ้โอ้โอ้
ซอมบี้ and friend
โอ้
ออยดูเอฟเฟกต์ดิใต้ต้นไม้มีน้ำหยดติ่งๆด้วยอะ
ติ๊ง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 
ดิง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  ดิง
What does the fox say?
What the keeper say เอ้ย
ตุ้ม
ซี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 อาจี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 
ตุ้ม ตุ้ม
จีซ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 ีตุ่ม มาคีป
What does the keeper say?
ตุ่ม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 ปุ้งปะปังอะปัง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 ปะตุ้มปะตุ้มปุ้งปุ้งปุ้งตุ้มตุ้มกระตุ้มกระปัง
What does the tackle say?
ฮ่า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 เฮ้ย
ไหนแกะ เจออย่างก็
เจอละ
ไหน
ได้มา4อันเองอะ
Oh spider
แต่ creeper มาซอมบี้มาเต็มเลยจริงๆแกะถอยไปถ้าไม่อยากตายโอ้ยอย่าไปโดนลูกหลงแถวนี้โอ้
oh spider
ตรงไหนอีก เอ๊
เกอร์กลับบ้านถูกไหม
จะพยายามให้ถูก
เพราะเราหาเกอร์ไม่เจอแล้ว
โอ้ creeper ฟ้าผ่าด้วย
ว่า ลง creeper เหรอ
ไม่ใช่ ลองไว้ก่อนเพิ่มความเร้าใจ
หาแป๊บเกอร์อ้าวเจอแล้วอันยองอันเซโย
<laughs> อยู่ creeper ตามหลังเรามาอยู่
ไหน creeper ไม่เห็นมีสักตัว
เราไปหามุมอื่นละแถวนี้แกะมัน ไม่รู้ระหว่างนี้เราก็ปักท็อตไปขยายอาณาเขตให้รู้ว่าใครใหญ่
ป่าใหญ่
เออ ทำไรอะ
What does the fox say?
ห้อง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 แห้งห้องแห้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 งห้องห้อง
เฮ้ยบ้าน บ้านจ๋า
แกะอยู่ไหนเจอแกะแล้วบอกด้วย
ต่อยังไม่ครบEnderman ยังไม่ครบอีกเหรอ
ขาดอีกสอง
ไอช่อง
คือตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะสุ่มตั้งแต่อ้าวเจอแล้วตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะเจอละ
นู่นไง อยู่บนต้นไม้เพียบเลยเกอะ
อีกขาดอีกอันเดียว
สองตัวเนี่ย นู่นต้นไม้อะ
อ๋อเจอละ ไม่แต่มันมีขนหรือเปล่า
นู่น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 
อ๋ออยู่ไหน
ทางซ้ายของเกอร์อะ เจอแกะยังบนต้นไม้อะบนต้นไม้อะ
บนต้นไม้มันไม่มีขน
ม
ถูกตัดไปแล้วอ่ะสีดำนี่หว่า
ี
นี่แกะดำโดเลยแน่ ดูดิพอออยแม่งกวนตีนดูดิ หาคนแกะเสร็จแล้วปุ๊บฝนหยุดตก
ไม่เหรอ นี่แหละนู่นเกอร์ขนแกะยังมีอยู่ตั้ง 2-3 ตัวอ่อนเกอร์เย้า
อีกแล้ว ตรงไหนหาไม่เจอ
บนต้นไม้ มันจะมีตัวที่กัดแล้วตัวหนึ่งข้างในอีกตัวหนึ่ง
แกมไปทำ ไหนอะ ไหน ไหน ฮัลโหล
โน่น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 เห็นผาไหม
ไหน อ่ะ
เกอร์อยู่ไซอะ
ออยหยุดหันมาขวาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เห็นละ
อ่าฮะแกอยู่ไหน
เกอร์ ไปทางขวาเดินเข้าไป
โอเค
ไปแล้วก็ทางซ้ายเดินทางซ้ายไปเรื่อยเดินไปเรื่อยทางซ้าย
มันต้นไม้มันบัง
เออ
ออยนี่มันแป๊บนึงนะออยฝนเพิ่งหยุดใช่ไหม
เอออยู่ไหน มันมี ใช่
กลางคืนอีกแล้วเหรอ
นี่แหละ
เหนื่อยนะเฟ้ย
เจอยัง
เรียบร้อยได้มา8 อันละ
เออครบแล้ว ครบยัง
โอ้เยอะเลยจริงๆด้วยบอกตรง เยอะเลยอ่ะ
ใช่บอกแล้ว
เยอะเลยอ่ะ ออยเรารีบกลับบ้านเถอะชักไม่ปลอดภัยละ
ก็ดีนะ โอ้
เออ ของตกป่ะหรือออยไม่มีของ
ตก มีดาบ
แล้วตัวจะพรวนดินทำไมเนี่ย ออยไป
แค่ดาบ
เอาไป เอาดาบเลยเดี๋ยวเราจะได้ทำเตียง checkpoint ไว้ให้
โอ้ ตก
เร็วๆมันจะกลางคืนแล้วเร็วๆๆ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงล่ะ
ไม่กลัวหรอกเออดูด้วยว่าใคร
ทั้งชีวิตนี้ยังรู้สึกอยู่เลยนะว่ามัน ว่าเหมือนเราเล่นกลางคืนสองคืนอะ
ก็จริง เอ๊ะเวลาฝนตกก่อน Zombie เกิดใช่ไหม
อะไรนะ
เวลาฝนตก Zombie เกิดใช่ไหม เวลาฝนตกอ่ะ
อย่าใช้ว่า Zombie เกิดเลยคือเขาเรียกว่าพอฝนตกใช่ไหมมันก็จะมืดอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นระดับแสงที่ Zombie เกิดได้อย่างเงี้ยเช่นแบบใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยมันจะมืดคือปกติใต้ต้นไม้มันก็มืดแล้วไงมันจะมืดกว่าอีกอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เลยเกิดได้
ใช่
ไอ้ยักษ์
ออย
คนคิด Minecraft นี่ก็นะ
ออยถ้าออยมาแล้วฝากเอาอีข้างหน้าออกด้วยนะฮะ ไม่
อะไรคือ E ข้างหน้า
ถึงประตูหน้าบ้านนะฮะประตูไม้อะออยเป็นไร
ตกจากที่สูงอะ
ไม่เป็นไรฮะมาท่านผู้ชมมาดูก่อนนะวิธีการทำเตียงนะวิธีการ save ที่ดีเพราะว่าถ้าเราเล่นในโหมด hard เนี่ยมันจะ Zombie ดุมากนะฮะวิธีการทำเตียงก็คือเอาขนแกะวางไว้ข้างบน แล้วก็ไม้วางไว้ข้างล่างจะเป็นไม้ชนิดไหนก็ได้นะฮะพอเรากด craft เสร็จแล้วปุ๊บแล้วเรากดตัว E ออกนะครับแล้วก็จะเจอตัว อยู่ข้างหน้าเรานะฮะ อ่ะฮะเตียงอันนี้เตียงแรกเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปไว้ข้างบนกัน ต่อไปอีกเตียงนึงฮะเอาไม้หมด ออยใจเย็นอย่าเพิ่งไปวาง หาที่วางดีๆหน่อย วางคนละมุมเลยก็ได้
วางแล้วตีได้ไหม
ได้ นะฮะวางแบบนี้โป๊ะขนแกะวางไว้ข้างบนเหมือนเดิมโป๊ะเป็นไม้ชนิดอะไรก็ได้นะครับตามที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้ว โอเค อยนอนมุมไหน
เอานี่
ไหน แล้วไม่คิดจะทำชั้นต่อไปแล้วใช่ไหม สรุปนี่คือเราอยู่บ้านออยใช่ไหมอ่ะงั้นออยนอนนอกบ้านใช่ไหมอ่ะเราก็นอนไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเล่นอย่าเล่นของดี
<laughs> ท เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเป็นหวัดไม่เอาเดี๋ยวเป็นหวัด นอนนี่แล้วกัน
เรานอน เรานอนเนี่ย นอนตรงบันไดเลยนะ ฮวงจุ้ยโคตรดีเลย ฮวงจุ้ยโคตรดีเลยจริงๆ
กลางคืนนะกลางคืนตอนนี้นิดนึงก็
<laughs> เราก็นอนอยู่เฮ้ยเสียงอะไร
ดูกักกักเอ้ย
แล้วจะเอาหัวชนกันทำไมล่ะ
<laughs> ตามไม่ได้ มันไม่ได้ Zombie อยู่แค่แถวนี้อ่ะเคลียร์ เคลียร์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  เฮ้ยแมมอ้าวเอามดเกิด
ฮะ
เอามดเกิด
พ่อมดโอ้สมกับ hard เลยจริงๆ
โอ้มันเดินมาหาฉันแล้วเกอช่วยฉันด้วยเกอ
อยู่ไหน โอ้ ออยก็รู้อยู่ว่าหน้าบ้านมีอะไรบ้าง มีทั้งลูก Zombie มีทั้ง งั้นเรานอนก่อนแล้วกัน
ไม่ ประเด็นคือ ผ่านประตูบ้านไม่ได้
เนี่ยแหละ
กดไม่ติด ชีวิตฉันคิดโดนทำร้าย
เฮ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้วโอ้โหมันเข้ามาในบ้านแล้วโอ้โหเรียบร้อย
โอ้มันเข้าไปแล้ว
อ้าว เอาไอ้ปีกออกได้ไหมเนี่ยแล้วประตู
อ่ะเปิดทิ้งไว้อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวพอกดไอ้นี่ก็เป็นอย่างนี้อีก
เอา
โอ้ชีวิตฉัน
บ้านแต่ละหลังของมัน
เกอไปปิดนี่ดีแหละอ่ะ
เอาปิดนะเอาไม้รองพื้นก่อนเด้ โอเค นะบ้านแต่ละอัน แล้ว
ลองพื้นไม่ใช่หรอ
ใช่เราจะบอกว่า ถ้าเราทุบไม้ข้างล่างเนี่ยประตูก็หลุดแล้ว แล้วเราจะทุบไอ้นั่นทำไม
เนาะ
นะครับโอเคนะในณจุดตรงนี้โอเคเรียบร้อย เราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบ้านเรานะฮะขยายอาณาเขตให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่
มา save ก่อนไหมเกอร์
ฮะ
save ก่อนมา
อะไรนะ
ขึ้นมานอนก่อนไหม
เราเซฟแล้วออยเตียงนั้น เราเขียนป้ายอยู่อะออยไปเขียนป้ายใหม่พอดีเมื่อกี้เราเขียนได้แค่ชื่อออยอะแค่นั้นแหละแล้วออยก็
ได้เลย โอเค
ดีฮะเราก็นอนดี <laughs> ไปนอนให้ถูกเตียงไป แล้วชื่อ
ไม่เอาเตียงนี้มันนุ่มกว่าขนแกะมันดีกว่า
เหรอไอ้นั่นนะอ้าวป้ายหลุดอ้าวทำเตียง
อ้าว
แปะป้ายเลยเมื่อกี้เขียนได้แค่ชื่อ SSI ชื่อออยไงเขียนแค่ได้แค่นั้นแหละ was slain by magic เลย เขียนนานยังฮัลโหล <laughs> ไม่ได้หลุด ไหน จะแอปแบลไปไหนนอนจะได้เช้าเช้านอน
นอน โอ้ยกดนอนไม่ได้ นอนละ
นอน แล้วเดี๋ยวมันก็จะเช้า ตื่นมา <laughs> อุ้ยหน้าซ้อนกันน้ำมูกไหลเลย
ยี่
อ่ะเอาดาบไป
หลัก เอาดาบมาได้เลย
เช้าอันสดใสเฮ้อ อ๋อย
ครับ
ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยิน
แล้วว่าเรา
คือเสียงอะไรอ่ะ
เอ็นแมวไง
ไหน Enderman ไม่ได้ยินเสียง Enderman
ก็ที่มันร้องเหมียวเหมียวอ่ะไม่ใช่ก็
เอามาให้ลอง
มันวาบวาบอยู่อ่ะเห็นอยู่
เอามาให้มองหน้าชี้ Enderman
แต่เราเห็น spider มันกำลังปีนต้นไม้เล่นอยู่
Enderman เฮ้ยไอ้แมงมุมหวัดดี หวัดดีคนกู้โลก
โอเคเฮ้ย ยังไม่จบใช่ไหมไอ้สเกลอยู่ไหนอ้า
ยัง จะสร้างชั้น3ไหมฮะเดี๋ยวเลาะให้
สเกลเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เลาะอีตัว S S I Z ออกไปด้วย
เจอ ตัว RC พอแล้วไม่มี H งอน
เออจ้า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 โอ้สเกลอยู่ตรงนั้นเยอะเหลือเกินไม่ไหวนะฮะ นอกจากกรรไกรนี้นะฮะสามารถ ตัดขนแกะได้แล้วยังสามารถตัดใบไม้ได้ด้วยนะฮะอย่างเช่นแบบตัดใบไม้นะจุดตรงนี้นะฮะเอาตัดใบไม้มาแต่งบ้านได้นะอย่างเช่นตรงนี้โดะออกมา2อันคลิกซ้ายธรรมดานะฮะ เอาอีก2อันแล้วกัน มันจะเร็วมากเลยทีเดียวเอามา3นะครับ เราก็สามารถเอามาตั้งหน้าบ้านได้แบบนี้ก็ได้ นะฮะสวยๆ หรือสามารถเอาไปทำเป็นในบ้านก็ได้แบบต้นไม้ชนิดเล็กนะฮะ สามารถตัดได้ด้วยความเร็วสูงนะครับเร็วกว่าใช้มือแถมได้ของด้วย
เคร
อ๋อเราเคืองมากเลยเอาปีกบ้านออกได้ไหมแล้วเอาปุ่มมาไว้ด้านขวาแทนเนี่ย
ได้แกะปีกเลย
คือให้แบบ
แป๊บนึงนะ
ให้มันสะดวก <laughs> ให้มันสะดวกในการวิ่งหนีหน่อยแบบมีปุ่มแม่งแบบทางข้างบนซ้ายขวาอย่างเงี้ย
สีไม้ได้สีเลย โดนมาแล้ว
จุดจบของปีกบ้านจบเรียบร้อย
โดนมาแล้ววิ่งเข้าบ้านไม่ได้ติดปีก
<laughs> อันเนี้ยเห็นป่ะใบไม้สวยโอเค แล้วตรงไหนเราแต่งใบไม้ตรงไหนอีกดี ข้างบนตรงนี้ตรงนี้ทำเป็นโคมไฟนิดนึงโป๊ะใบไม้หนึ่งอัน แล้วก็ ทำไรเสียงอะไรเสียงอะไร ทำเป็นบ้านอีกชั้นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวขอลงก่อนขอลงก่อนขอลงก่อนนะฮะโอเคครับ
ไม่ น่าลงมาอยู่แล้ว
ตอน
ต้องเว้นไปก่อน
นี้โอเคครับตอนนี้เราก็จะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าตอนนี้เราก็ประกาศศักดาให้แถวนี้พวก Zombie creeper รู้แล้วว่าแถวนี้ใครใหญ่นะครับตอนนี้มันก็คงน่าจะมากวนใจเราน้อยลง วงเล็บมั้งนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปการไล่ตืบ Zombie นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวมีหลุมตรงไหนก็เดี๋ยวไปไล่กบหลักฐานว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในนะแถวตรงนั้นนะฮะจบจริงๆฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ว่าแต่เกอร์ครับ
เดี๋ยว ออยขอโทษนะ ออยบอกว่าบ้านมีมาตรฐานใช่ไหม
ใช่
โอเคออยดูนี่นะกระจกกี่อัน
<laughs>
2 <laughs> ขึ้นไปชั้นบนดิมีกี่อัน3
อุดแป๊บตาย
ยัง ออย
เขิน
<laughs> ออย ขึ้นมาชั้นบนขึ้นมาชั้นบน <laughs>